หอนหอนจักแหวกันนะหอนโชว์กันนะ ตัด โอ้โห ทีมงานคันเตอร์เก่าครับตัวแรกครับ นี่ นี่ครับรถเก่า เครื่องไงครับไปง่ายครับ สิไปซ้าย เกียร์ตีไว้ครับตีไว้ละลายไว้ให้มันแห้งครับ ส่งหอดหมอง <laughs> ขึ้นได้แน่ส่งหอดหมอง โอ้ยรถไถคันนั้นเนี่ยมันคือคักแต่ว่า มัน <laughs> คือว่าเท่คือว่าเท่ แห้งของแท้ครับ แป๊กแป๊กแป๊ก นี่ โอ้โห คิดผิดแล้วเอาคันนี้ไปดันดีกว่าดากประมุน เอาคันนั้นมาดึง บ่มีสเตย์บ่
ไอ้ต้นเนี่ย โอ้ยหอ นะไอ้พวกเกี่ยวกันมา พวก
ขอดพวก
มันขอด มันขอดนี่มันนะมัดแล้วด้านนี้ไปเกียร์ด้านคุณดูว่า สร้างนี่มันไปยากกว่า
ใส่ตัวแอร์ใส่ตัวแอร์
ยังว่ามันเขาจะใส่เลยบ่นอน
ได้หาเมืองของไง
นะสร้างเอา
หาเมืองของไงบ่สิ ขึ้นโค้งเองเลย
อันนี้ว่าจะใส่เรื่องคือน้อยเลยเองเลยบ่
เออ
มาเฮ็ดให้ตรงนี้กับที่ท่านเลย
เขาจะขึ้นเขาจะเอาอันท่อเลส2 นิ้วคือเขาใส่ขั้นหนาเนี่ย เขาขึ้นเลย
เฮ็ดให้ตรงนี้หันฟัง
รอเงินอยู่รองบอยู่ถามมึง
กันงามแล้วสิจ้างให้เฮ็ดน้ำอีกเด้
เออรอชมรอชม
ยังเก็บดีกันวะไถหน้านอนอยู่นี่
ซุมือนี่เขาก็ต้องไปแปลงความยากเลยเห็นมั้ย มันจะเป็นแอร์ DC ไหม
โอ้ดีสิ
โอ้ย
พูดเนี่ย ไปไปตามแรง
เร่งดีๆเด้อฟ้าไทยเอามังไหนนั่น มึงต่ำมวนก็ดึงครับมึงครับ บ่มีเร่งมีหยังครับรถไถดึกอย่างเดียว โอ้ย โอ้โห ตายกักรถดำตาย โอ้ย อันมาแล้วครับมาแล้วไปไปไป ไปไป เคียงเขาก็หาสิบแรงปกติมันคือแห้งกว่าขั้นอื่นเนี่ย ฮะ เคียงก็หาสิบแรงคือขั้นอื่นเนี่ยมันคือแห้งครับเด้อ
นั่งมา
โอ้ยรถงาม โอ้ เจ้าของรถลาครับเจ้าของรถลาอย่างเดียว เอามันเสียรถเจ้าเนี่ย หักโคตร เดี๋ยวมันเติมน้ำมันยังมันคือแห้งก็โมเดี๋ยว มันคือหาสิบแรงคือกันอยู่มันคือแห้งครับเดี๋ยวกันดิ ทีมงานดากไล่ครับ
จากว่าไล่บ่ได้มาอยู่ที่งานนี่
ทีมงานดากไล่ครับกันไปเองสิบ่เหลือ ฝาบังคับเลยได้หมด ส่วนเฮ็ดหยังอีกบ่มัน โอ้ มีตัวดึงวะนี่ขั้นนี้ คือว่ามีหูเหรอพวก
เอาพี่หูเนี่ย เดี๋ยวผมเปลี่ยนอันนี้ก่อน
สองสี่ยังไงคือล่มได้วะ ดินเบิดแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าหังบ่ขึ้นครับเทดินออกเกตออกเบิดแล้ว หอนจักแหวกันนะหอนโชว์กันนะ ตัด โอ้โห เอาไปเอาเงี้ยสินออกก้อนน่ะนะตำสองขั้นเลย เอาเงี้ยสินออกก้อนหุ่น ตัดมันแค่แบบกันน่ะ ว่าตัดบ่ เออ เกียร์ว่าท่านใส่อยู่บ้านนี่ <laughs> เกียร์ว่าท่านใส่ตำอย่างเดียว โอ้เป็นยังขึ้นใส่อยู่บนบ้านนี่ ตำสองครับตำสอง อีหยังน่ะทางนั้น ไปครับโอ้ เสียบูครับ แห้งจัดครับแต่ละขั้นโอ้ย อันนี้แห้งก็มูครับ240ครับแห้งมากเลย เป็นอย่างอีก อีหยังคือว่าถอยตรงๆ